มีเวลา 15 นาทีต่อสัปดาห์ก็สามารถหา Passive Income ได้ EP ที่ 7 นะครับ ผมมีจัดสัมมนาฟรีให้ดูรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์ของช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์ไอเดียว่าเวลาเราจะทำกลยุทธ์ไม่ว่าจะเป็น sell put หรือ sell call นะครับเราจะสามารถเลือกเงื่อนไขในการที่เราจะเข้าไปส่งคำสั่งได้ยังไงบ้างนะครับในกรณีแรกเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของการ sell put นะเป็นการสัญญากับอีกฝ่ายหนึ่งว่าเราจะรับซื้อหุ้นจากเขาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีเงื่อนไขอยู่ 2 อย่างนะครับ อันนี้คือเป็นคอนเซปต์ของคุณวอร์เรน บัฟเฟตเลยนะ ข้อที่ 1 ก็คือคุณจะต้อง sell put กับหุ้นที่คุณอยากได้นะครับ เพราะว่าคุณไปตกลงสัญญากับเขาว่าคุณจะซื้อหุ้นจากเขาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ควรจะเลือกที่จะซื้อหุ้นที่คุณอยากได้เท่านั้น ข้อที่ 2 ก็คือต้องเป็นราคาที่คุณต้องการด้วยนะครับเพื่อที่มันจะได้match ทั้ง 2 อย่างเนาะคือหุ้นที่เราอยากได้แล้วก็ในราคาที่เรามองว่ามันเหมาะสมนะครับ เช่นถ้าคุณอยากได้หุ้น NVIDIA นะครับที่ราคา 130 เหรียญอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่คุณทำในตลาดได้จริงๆเนี่ยก็คือคุณส่งคำสั่งเข้าไปรอไว้นะครับ จนกว่าราคาหุ้นเนี่ยมันจะลงมาอยู่ที่ 130 แล้วคุณก็ได้หุ้นไปใช่ไหมกับอีกทางหนึ่งนะครับ คุณสามารถใช้ sell put option เนี่ยในการดักรอซื้อที่ 130 เหรียญนะครับ แล้วคุณยังได้ค่าพรีเมียมเป็นเงินกลับเข้ามาในกระเป๋าด้วยนะครับ ซึ่งเรามาดูจากภาพตรงนี้นะครับ เป็นภาพ Option Chain นะครับของหุ้น NVIDIA นะครับ ในกรณีที่ถ้าเราต้องการที่จะ sell put นะครับ เราดูที่ฝั่ง put นะครับ จะมีราคาอยู่ 2 แบบนะครับ นั่นก็คือราคา bid นะฮะ ซึ่งเป็นราคาที่ถ้าเราต้องการ sell เนี่ยให้เรากดที่ราคานี้กับอีกอันหนึ่งคือเป็นราคา ask ซึ่งในที่นี้ถ้าเราต้องการ sell เราก็จะกดที่ราคา bid เนาะ คราวนี้เราเลื่อนมาดูนะครับที่ strike 130 เนี่ย เราจะเห็นว่าราคา bid เนี่ยอยู่ที่ 0.92 เนาะ แปลว่าอะไรครับ ถ้าเรา sell put NVIDIA ที่ strike 130 นะครับ คือเราจะรับซื้อหุ้นจากเขานะครับที่ราคา 130 เหรียญ และเรายังได้เงินค่าพรีเมียมเป็นเงินทอนกลับมานะครับ 0.92 เหรียญต่อหุ้นด้วยนะครับ ซึ่งถ้ามองในเรื่องของผลตอบแทนนะครับ สิ่งที่เราจะได้เนี่ยก็คือ 0.92 เหรียญหาร 130 ใช่ไหมครับ คิดออกมาแล้วเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 0.7%นะครับ ในระยะเวลาที่เราต้องถือสัญญานี้เนี่ยอยู่ที่ 8 วันนะครับ ซึ่งถ้าเราเทียบเป็นต่อปีนะครับ นั่นคือเราจะหาร 8 เนาะ แล้วจริงๆก็คือจะต้องคูณกลับที่ 365 วันนะครับ แต่นี้สมมุติว่าเราคิดแบบ conservative นะ เราคูณกลับเป็นต่อปีเนี่ยเหลือแค่ประมาณสัก 340 วันนะเผื่อๆนะครับ ก็จะได้ผลตอบแทนราวๆประมาณ 30%ต่อปีนะครับ ซึ่งผลตอบแทนตรงนี้เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ สูงหรือต่ำ ถ้าเราได้ทำได้ 30%ต่อปีจริงๆ ในโลก option เนี่ยจริงๆ ถือว่าเป็นเรื่องที่ธรรมดามากนะครับ ถ้าเราอยากจะศึกษาเรื่องนี้แบบรายละเอียดกันเยอะๆนะครับ มีเวลาให้เข้าสัมมนาฟรีนะ 2 ชั่วโมงนะครับ ทักไปได้ที่หน้าช่องของผมนะครับ จะมีลิงก์ที่อยู่ใต้รูปผมนะครับ ลองทักไปบ้านเขียวนะ ดูว่ามีรอบสัมมนาเปิดอีกทีหนึ่งเมื่อไหร่นะครับ แล้วเจอกันครับ